สวัสดีค่ะพ่อตาบค่ะ
สวัสดีครับพ่อตาบครับสวัสดีครัับ
คร บสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อตาบเนาะค่ะ เป็นคลิปที่2ค่ะของงวดวันที่
ครับ
16 พฤษภาคม 2567 ค่ะ
วันนี้มาตามด่วนกันอีกแล้วเนาะครับนะกับคุณพ่อตาบครับผม คุณพ่อเพิ่นโทรนำเลยเพิ่นว่า
ฝันคักเนาะค่ะ
เพิ่นฝันคักฝันแน่เพิ่นว่าฝันดีดีเพิ่นว่าหลังจาก
ขึ้นภูเนาะค่ะ
ขึ้นภูไปหา แนวกินเพิ่นว่าครับ
ค่ะหาล่าสัตว์
เป็นจังไดคุณพ่อ ว่าคักๆนี่แม่นแนวใดก็
บ่พอกับฝันจังซี่แล้วก็มื้อคืนนี่ก็คักแล้ว มื้อเช้าว่านี่พอขึ้นภูไปหาปลา ไปสองสามคนนี่ไปหาปลาหากินหาอยากทำปลาทำเขา
ค่ะ
ขึ้นไปก็บ่ได้นอนว่านสั้นขาดอกก็กลับมามืดหน่อย <coughs> บ่ขึ้นไปแล้วบัดมันก็ พอก็หาใส่เบ็ดใส่หม้องใส่หาปูหาปลานี่ละ
ค่ะ
ก็อยู่เทิงภูเทิงเขาเทิงแม่น้ำตามห้วยตามคลอง ก็กลับมาก็มืดค่ำ ก็ฟ้าฝนก็สิตกลงเม็ดลงหยังก็มันก็ล่มแล้วก็แห้งแน่พอก็ฟ้ามาเอาเงื่อนก็มืดแล้ว ก็มานอนเมื่อคืนนี่ก็นอนจังได๋ก็บ่หลับนอนจังได๋ก็บ่หลับ พอเลยออกมานอนทางนอกมันเที่ยงคืนแล้วออกมานอนเล่นทางนอก
อืม
บ่นอนบ่หลับหลายมันใจก็วานก็เวงก็เลยกลับเข้ามานอนใหม่ มันหลังเที่ยงคืนแล้วมันสิตีหนึ่งตีสองแล้วเลยครับเข้ามานอนใหม่ แต่มันแปลกว่าครับพอเข้ามานอนไปเสือกหลับดีว่ะ
อืม
พอไปกราบพระกราบเจ้ามันนอนหลับดีรอบสองหลังจากคืนหลับดี
ค่ะ
พอรับไปสักพักหนึ่งนะ ผมเชื่อว่ามีผู้เฒ่ามาเดินมาหา
ค่ะ
เพิ่นสิยามาเสือบ่ใส่ ขาวเฒ่านี่ขาวว่ามันเจ็ก
อืม
อืม
โอ้ขาวแล้วตาคนนี่แก่แห้งเฒ่าแห้งแล้วผู้สูงอายุแล้ว
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายแหมเสือบ่ใส่แต่ว่าผิวขาวยังว่ามันเจ็ก
อืม
เฒ่าสิย่างลัดผู้ลัดเขามาถึงป่าพุ่นแล้ว เอ้าพากันมาหยังเราทักก่อนซะ
ค่ะ
ห่วยพ่อใหญ่ว่าอันผู้ลูกหลานมากินข้าวปลาแล้วพ่อใหญ่ว่ามาหาปลาหาแนวกินแนวอยากหาแต่ไม่ใช่มองแล้วพอว่า
ค่ะ
เราถามเราอย่างมันแต่ว่าเรามือข้างขวาเรากำมีจิกไหน
อืม
มีจิกนี่สีแดงๆว่ะ
ค่ะ
เรากำมา เรากำคือลักษณะเรากำมาเราสีแกงแวงผุนแวงสีเรากำมาเฮ้ยเราเห็นยังวะว่ะ เอาสิเราเขาบ่ต้องกินดอกเราว่ะ เขานำบ่ต้องกินดอกอันเพราะกันเมื่อสาว่าสั้น
ค่ะ
พอมันกัดสิมือสิค่ำแล้วฟ้าฝนก็สิตก พอเราปั๊บเราก็บอกเราก็หันหลังใส่บาดนี้
ค่ะ
หันหลังใส่บาดนี้พ่อก็เลยตกตะลึงเฮ้ยเราคือหันหลังใส่กูเราสิเห็นยังบ่ แล้วก็นั่งซิมก็หมู่นี่จักเป็นไผแล้วเราก็นั่งซิมกันโซเหลกันคือเขาสิ ว่างกิจกรรมอย่างสักอย่างเราก็นั่งลงปั๊บเราก็เขียนเลยเอาจังซี่แล้วว่าเลขอันมัน งวดที่มามันเป็นจังซี่แล้วว่า ต่อไปมันจะเป็นจังซี่แล้วเราก็เขียนตรงบอกใหญ่แดงจึงเคืองเลย
โอ
อืม้
พอนี่เห็นกับตาคักเลย
ครับ
อืม
มันเป็นจังซี่แล้วว่า อันต่อไปนี่งวดที่มามันเป็นจังซี่แล้วเราก็เขียนตรงบอกใหญ่
โอ้
080
080เพิ่นเขียนจั่งใดคุณพ่อ
ก็เพิ่นเขียนลงนั่นลักษณะเขียนลงเขียนตองหางลงมาข้างล่าง
โอ้ เขียนลง
บ่ได้เขียนไปไล่ขวาบ่ได้เขียนไปไล่ขวาคือเฮาเขียนอันตัวเลขเขียนลงเขียนลงมาข้างล่าง
อ๋อ อ๋อเขียนลง
มีจิกกะคักได้ยังคือ
โอ้
ห่วยว่ามันเขียนตัวเขียนตัวเฮากับปั่นนี่แม่
ครับ
อืม
แต่ว่าเฒ่าเราเขียนลักษณะเขียนเราสินั่งคุยกับหมู่เรา
อืม
ผู้เฒ่าแหม่ขาวเสื้อบ่ใส่
ค่ะ
เดินลัดป่าลัดดงมาบอกว่าบ่ต้องมึงหากินข้าวกินน้ำดอกเฒ่าประกันเมื่อสาเฒ่าว่า
อืม
เมื่อสาป่าเพิ่นสิตกแล้ว บัดพอเราบอก3คำแล้วก็หันหลังใส่ปุ๊บ
อืม
ค่ะ
บ่บอกยังอีกต่อไปบอกแค่3คำว่าเมื่อสา มาเราหันหลังใส่พอหันหลังใส่ปั๊บเราก็คุยกับหมู่เรา แต่หมู่นั่นจะเป็นเสียงผู้หญิงมั่งเสียงผู้ชายมั่ง2-3คนคุยกันซ้อมแซมซ้อม้แซม
โอ แต่ว่าคุณพ่อแนมเห็นบ่หมู่เรานี่
ครับ
แนมบ่เห็นเลยเห็นแต่เราแล้วหันหลังใส่
เห็นแต่เสียงได้ยินแต่เสียง
นี่แต่เสียงลักษณะเนี่ยคุยกัน2-3คนนมแนมนมแนมนมแนมมันได้ยินเสียงบอกแต่ว่าคนเดียวไปเห็นเฒ่าคนเดียวนั่งอันขาวจนพูนเดียวเฒ่าเนี่ยแล้วบ่ใส่เสื้อ
โอ้
ครับ
อืม
บัดเราก็เขียนเอาจังซี่เราว่าเสื้อเฮานี้เราบอกสิละ ต่อไปนี่งวดที่มามันจะออกจังซี่มันจะเป็นแนวนี้เราอะ
โอ้
เราก็มีจิกเนี่ยมือขางหัวเราแล้วเราก็ตักเลยแล้ว
โอ
อื้ ม
กระดาษขาวๆจังซี่ล่ะ
อืมเขียนเลย
บ่มันเขียนใส่ดินละบ่มันเขียนใส่ไม้
เขียน
ห่วยว่าเฒ่าแล้วเป็นผอ.เป็นครูก็เลยจะได้คือใจแล้วเราก็เขียน มันเป็นจังซี่หัวต่อไปมันจะเป็นแนวนี้มันจะออกทางสีเราบอกสิพอจำหรือเป็นในความบอกเรา
โอ
ครับ
้
แล้วก็เขียนลงมาเลยเขียนสิศูนย์ขึ้นก่อนปุ๊บเลข8อยู่ล่างปุ๊บแล้วก็เลขศูนย์อยู่ใต้ปุ๊บ
ค่ะ
อืม
แล้วเรานั่งสิเรานั่งหันหลังเรานั่งสิเราเขียนมาหาขาเรา
โอ้ ค่ะ
ครับ
อืม
เราบ่เขียนไปทางหัวพอก็ยืดข้อเราเบิ่งอ้าวว่ะ
เห็นเต็มๆเลยบ่
โอ้ยเต็มตาเลยนะหนูเอ้ย
อืม
เกิดมาผมก็เห็นสีจักเถื่อ
โอ้
เห็นแบบสถานเลยแบบสุดว่ามันฟ้าบาทอันที่ว่าพระเพิ่นอยู่ใน
080
ที่ว่าเลขเข้าน่ะแม่นบ่
ฟ้าบาท เหล็กอยู่ในฟ้าบาทแบบนั้นคือกันเห็นเต็มๆเลย
อืม รอบนั้นคุณพ่อก็เข้าเต็มๆเนาะ
เขาเต็มๆเลย
ค่ะ
ที่ว่าคาดอง3อัน30อันยังอัน3 แสน 3 แสนเนี่ย
ค่ะที่ออก 0330 น่ะเนาะ
ที่ว่าพระเพิ่นมาถึงมาขอแต่งงานนั่นอันนี้ก็คือกันเห็นเต็มๆเลยนี่มีจิกแดงๆนี่แล้ว
ค่ะ โอ้
เขียนให้คักๆเลยคุณพ่อเพิ่นว่า
เขียนอะไรคักเลย
ครับ
ลักษณะเขียนเราหันหลังใส่เราคุยกับหมู่เรา
อืม
แล้ว
ค่ะ
เราก็เขียนมันเป็นจังซี่ต่อไปมันสองแนวนี่มันงวดนี่งวดที่มาต่อไปเราบอกครับคำมาต่อไป
ครับ
ค่ะ
ต่อไปมันจะเป็นจังซี่มันออกจังซี่เราพอจำเลยครับ
อืม
หูเลยคำบอกเรา
080 ชัดเจน
ค่ะ
080 ชัดเจนเลยเต็มๆเลย
เลย
ค่ะ
อืม
ตื่นขึ้นมาจนได้โทรหาเนาะคุณพ่อเนาะ
จนได้โทรหาพอจนได้โทร
ครับ
ค่ะ
หา
จนได้โทรหา
คุณพ่อเพิ่นฝันคักแฮงโทรหาแต่เช้าเลยคุณพ่อเพิ่น ตื่นแต่เช้ามาโทรหาแต่เช้าๆเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม มันเห็นคักแม่นบ่โตเลขนี่เห็นชัดเจนเลย
เห็นคัก
อืม
เราหันหลังใส่ผู้เรานั่งไกลซ้ำผุนไหน
อืม
ตอนเราบอกเราว่ากลับเมื่อสาเรามายืนอยู่ไกลซ้ำนี่นะเราถือมีกี่ขางหัวเรา
ค่ะ
ครับ
กลับเมื่อสาเราว่าอันบ่ต้องกินดอกเขาระวังสิ
อืม
ประกันมาหากินหาอยากกับเมื่อสาเราว่า
ค่ะ
บ่ต้องกินดอกเขาฟ้ามันสิตกแล้วมันจะเมื่อสิคำเราว่า บอกปั๊บสามคำแล้วก็หันหลังเสร็จปุ๊บพูดแล้วนั่งอีกคน
ค่ะ แต่นิมิตฝันนี่
มือก็
มันเฮ็ดให้เห็นตัวเลขแม่นบ่
เห็น
อืม
บัดนี้ตอนเรานั่งเขียนน่ะเราหันหลังใส่ได้ แต่พอนั่นได้พอได้ยินในหูเรานั่งสู้เลยกันพอยืดข้อซอบางที่บัด
อืม
ยืนข้อซองมึงมันก็เห็นเต็มตาเลยกระดาษขาวๆสีแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มียิกอยู่สีแดง
อืม
ก็เหมือนมียิกบัตรเฮาทั่วไปนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าข้างหัวเราจำไว้เราจับเราเห็นเดียวสิถ้า
ค่ะ
อืม
เราจับน่ะ
ค่ะ
เราเดมาแล้วเราก็รวยมาเรานั่งเขียน เราสูหลีกันเรามันสิเป็นจังซี่ต่อไปมันจะเป็นจังซี่เราอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เรามือเราสี่มันจะเป็นจังซี่มันจะเป็นจังซี่เราอ่ะมันจะออกจังซี่เราเราก็เขียนบาดนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
พ่อก็ยืนข้อซอบังสีแล้ว
อืม
หลักฐานในความฝันยืนข้อซอบังโอ้ยบางหูมามันตายที่บ้านนอดเราคนขี้ลูกจำหยาบเลยว่าซะ
ค่ะ โอ้ บัดนี้ตัวเลขคุณพ่อสิให้ตัวใดบัดนี้
พ่อนี่ก็จะให้ตามที่เห็นนั่นแล้ว
ตามที่เห็นเลย
เห็นอย่างนี้พ่อก็ตั้งสั่นแล้ว
080
อืม
080เลยเนาะคุณพ่อ
แต่ว่าหางเล ขอันเลข8กับเลข3เนี่ยมันสามารถเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
มันอาจจะเป็นเพี้ยนไปหน่อยก็ได้อาจจะเป็น 3 กันไว้อาจจะเป็น303หรือ3หรือ303หรืออย่างสักอย่าง
อืม กันไว้เนาะ ค่ะ
พอว่า8กับ3มันเป็น 3มันเป็นตัวเดียวกัน
เพิ่นให้มา 083เลยเนาะคุณพ่อ
แม่น
083ก็กันไว้แน่จัก030เนาะคุณพ่อกันไว้ค่ะ
030
เพิ่นให้มา03เพิ่นให้มา080แม่นบ่คุณพ่อ
ค่ะ
080
เอาก็กันเป็น
080 030
030
ค่ะ เพราะว่า8 กับ
เพราะว่า
ครับ
3มันตัวเดียวกัน
8กับ 3มันสามารถเป็นตัวเดียวกันได้แต่ว่า0บ่มีหนี
แมน ค่ะ
ยั่งยืนคือเก่า
เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นอาจสิบางๆเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
บางๆแน่บางๆแน่ก็เอา3ใส่น้ำก็มัน
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถบ่หลายหลุมมันแค่2หลุมเอง
ค่ะ กันไว้เนาะ
ชัดเจน
ก็ลองเอาจัก08กับ03เนาะคุณพ่อเนาะสองตัวกัน
แม่น
ค่ะ
ไว้เพื่
กันไว้
กันไว้ค่ะ
อ8เด้งไปให้เลข3เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่น บอกว่ากลับ ไปซะเพิ่นว่า
กลับเมื่อสา
แม่นเพิ่นบอกว่ากลับเมื่อสา
ครับ อาจจะเป็นกลับเป็นกลับ 8เป็น
กลับเมื่อสาบ่ต้องกิน
ค่ะ
3 ก็ได้เนาะ
ข้าวดอกเฒ่าว่า
อันนี้ก็เป็น
ครับ
คำว่ากลับนี่ก็
จะเป็น
แม่น
นะ
ปริศนาของเพิ่น
มี
ค่ะ
ก็ได้ครับ
ทางเพิ่นกลับเมื่อสาข้าวน้ำบ่ต้องกินดอกเฒ่าว่า
อืม
ว้ายพ่อใหญ่ว่า
เบิดแต่เว้าก็เขียนเลขให้
พ่อใหญ่พากันมาหากินข้าวปลาแล้วใส่หาปูหาปลากับอะไรหิวข้าวนี่น่ะ แล้วก็บอกแล้วว่าสามความกลับเมื่อสากลับเมื่อสามันเหมือนมันคำแล้วเราว่า
ครับ
แม่น
บอกปั๊บเราก็หันหลังสิปุ๊บเราก็ไปนั่งอยู่พูดมันนั่งแล้วก็คุยกันกับหมู่เรา
อืม ค่ะ
คุยกันน้อมแนมน้อมแนมมันสิเป็นจังซี่เราบอกเนาะเราบอกเสียงดังได้มันจะเป็นจังซี่ต่อไปมันจะเป็นแบบนี้มันออกตัวนี้เราบอกสิได้จำพอจำได้บ่มีผิดเลย3
อืม
4ความจำได้
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าปั๊บเราก็เขียนเลย
มั่นใจคัก
แล้ว มั่นใจครับเขียนแล้วก็พอเห็นกับก็สิพอเห็นพอยืดข้อสอบมึงที่นี่
อืม
ยืดข้อสอบมึงเรา
ค่ะ
เห็นโตแดงจึงคืงเบิ่ง
โอ
ค่ะ
้ยเต็มลำเลย
เกิงเลย
นี่ล่ะ
แล้ว
อ๋อครับ
ปริศนาค่ะคุณพ่อ เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นเขียน เฮาคิดว่าตรงๆ บางเทื่ออาจสิ คำว่ากลับเมื่อสา
กลับเมื่อสานี่ก็น่าคิด
ค่ะ8กับ3มันเป็นตัวเดียวกัน
เป็นตัวเดียวกัน
แม่นก็กันไว้นำเนาะ
นี่ล่ะให้ ให้อันลูกด้านบ้านเมืองเฮาได้ซื้อกันหน่อยแน่
ครับ
มันก็บ่หลายหลุมดอก
ค่ะ
083 080นี่ก็มันก็
ค่ะ
หลุมแรกหลุมสองก็3003มันก็แค่ 3หาง 3หลุมเอง
ค่ะ คุณพ่อนี่เพิ่นมั่นใจในคลิปนี้ค่ะท่านผู้ชม
มั่นใจ
เพราะว่าฝันคักแม่นบ่
นี่เมษาเมนามานี่2 เดือนผ่านมานี่มีงวดนี่มั่นใจเต็มๆเลยล่ะ
อืม มั่นใจคัก
เห็นคัก
เห็น
เนาะ
เห็นแน่
เต็มตาเลยแล้วก็โตใหญ่กึ่งเลยล่ะโตน่ะ
อืม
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 เขียนแบบบักไงเลยล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ค่ะ ที่คุณพ่อเพิ่นฝันเนาะค่ะ ในงวดนี้ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีแล้วบ่มีพอบ่มีแล้วพอเห็นเต็มๆซ้ำนี่แหละ
บ่มีเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับพ่อตาบเบิดสุขูสุคนเนาะค่ะ แต่ก็อย่าลืมหยังคุณพ่อ อย่าลืมตัดแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าสุเทือซื้อมีแต่แบบตรงๆเลยอยากได้หลาย
ตรงๆ บัดนี้เราต้องตัดแน่
แม่นค่ะ
ตัดออกมาจากพอ เลข8กับเลข3มันเป็น3มันเป็นตัวเดียวกัน
ค่ะ
เราต้องเอา0330แน่
ค่ะ
แล้วก็มีตามที่เห็นนี่ก็080
สองโตแน่เนาะคุณพ่อเนาะสองโตนำแน่ค่ะ
2 ตัวแน่3 ตัวแน่
ค่ะ
นั่นล่ะ
เพราะว่าบางคนใส่แต่สามโตก็มาเสียดายเนาะค่ะ
มาเสียดายภายหลังเราก็เล่น2ตัวแน่0880เอ้ย
ค่ะ ค่ะ
3003เอ้ยก็สีลุ้มเอง
ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะคุณพ่อ่ค่ะ
แม นแม่นแม่นแม่น
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อตาบหลายๆค่ะ ที่คุณพ่อนี่บ่แพงตัวเลขบ่แพงแนวทางเนาะค่ะ มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง
แม
มาแบ่ง่ปันค่ะ
น
ค่ะ ขอบคุณพ่อตาบหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของพ่อตาบเนาะค่ะพ่อตาบนี่เพิ่นนั้นฝันคักแห้งเพิ่นมางวดนี้วีคนี้เนาะค่ะ ในคลิปนี้นี่ฝันคักฝันเด็ดแห้งมั่นใจคักเพิ่นว่าพ่อตาบนี่ฝันว่า มีผู้เฒ่าเนาะค่ะ ลัดป่ามาแต่ก่อนที่เพิ่นสิฝันนี่ เพิ่นขึ้นภูค่ะท่านผู้ชม เพิ่นขึ้นภูเนาะค่ะ ขึ้นภูแล้วลงมาจากภูบัดนี้ มานอนเพิ่นว่า แล้วฝันเห็นผู้เฒ่านี่ลัดป่าลัดดงมาเพิ่นว่า ถือก็จังถือเมจิกนี่ละสีแดงๆคือปากกานี่เพิ่นว่าถือมานำเพิ่นว่า แล้วมาบอกพ่อตาบว่า ให้เมื่อเพิ่นว่าให้กลับลงเมื่อเพิ่นว่ากลับลงเมื่อจากภูเพิ่นว่าให้กลับเมื่อเพิ่นว่าอย่ากินถอกเขาฝ่าวเมื่อฝนฟ้าสิตกแล้วเพิ่นว่า มาบอกพ่อตาบเนาะค่ะบ่วยตะเว้าแล้ว เพิ่นก็นั่งหันหลัง ให้กับพ่อตาบเนาะค่ะแล้วก็ไปคุยกับหมู่เพิ่นแต่ว่าบ่แนมบ่เห็นหมู่เพิ่นว่า หมู่ของพ่อใหญ่นั่นแนมบ่เห็นเพิ่นว่า เห็นแต่พ่อใหญ่นั่นนั่งเว้า ได้ยินแต่เสียงจอแจจอแจอยู่เพิ่นว่า เพิ่นว่านี่ละเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นว่า มันสิออกตัวนี้เพิ่นว่าค่ะบ่วยตะเว้าแล้วเพิ่นก็เอาปากกาเมจิก เขียนใส่กระดาษเพิ่นว่ากระดาษก็จักมาแตะไสเพิ่นว่าเขียนใส่กระดาษเลี่ยงกันลงมาเพิ่นว่าบ่แม่นเลี่ยงทั้งขวางได้เลี่ยงลงมาทั้งต่างเพิ่นว่าเลี่ยงลงมาทั้งต่างเลยเพิ่นว่าเลี่ยงลงมาเป็น080เพิ่นว่าพ่อตาบนี่แนมเห็นเต็มสองตาเพิ่นว่าเหยิกข้อแนมเบิงซองเบิงที่ผู้เฒ่าผู้นั้นเขียนเลขเพิ่นว่า บ่วยแต่เห็นเลขแล้วก็หูเมื่อเพิ่นว่าสะเดิดขึ้นเลยเพิ่นว่าตื่นขึ้นมายังย่านอยู่เพิ่นว่ายังขนคิงลุกอยู่เพราะว่า บ่เคยฝันคักปานนี้จักเทื่อฝันว่าผู้เฒ่านี่เขียนเลขให้เพิ่นว่าค่ะพ่อตาเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาเนาะค่ะก็คือ080080เป็นเลขผีผู้เฒ่าเขียนให้เลขให้เนาะค่ะ ผีผู้เฒ่าเขียนเลขให้ก็คือ080เนาะค่ะ ส่วน030นี่พ่อตาเพิ่นว่ากันไว้แน่เพิ่นว่าเป็นโตกันเนาะค่ะ030เป็นหยังจังว่ากันไว้แน่เพราะว่า8กับ3นี่เป็นโตเดียวกันเพิ่นว่าค่ะเพราะว่าผู้เฒ่านี่ให้ปริศนาไว้ก็คือว่าให้เพิ่นกลับเมื่อเนาะค่ะคำว่ากลับเมื่อบ่แน่เพิ่นว่า8กับ3อาจสิกลับกันก็ได้เพิ่นว่าค่ะอาจสิกลับหัวกลับหางเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาเป็นโตกันค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบค่ะในงวดวันที่16พฤษภาคม2567ค่ะ กะบ่แน่ค่ะท่านผู้ชม อาจสิเป็นเจ้าที่เนาะค่ะผีผู้ ผีผาเนาะค่ะ นำมาบอกเลขพ่อตาบก็ได้เพราะว่าพ่อตาบนี่เพิ่นไป ผู้ย่ำใดเพิ่นไปจมน้ำเพิ่นว่าไปจมไปเว้าไปขอให้ ถือเลขเพิ่นว่าให้มีโชคมีลาภเพิ่นว่าค่ะจะเป็นทุกข์เป็นยากเพิ่นว่ากับบ่แน่ค่ะเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะผีผู้ผีผาอาจสินำมาบอกเลขเพิ่นก็ได้ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะที่เป็นแนวทางที่พ่อตาเพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อตาบเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะสาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ